แต่ละเทื่อใส่แต่นี่นี่บ่แต่ละเทื่อ
แม่นละ ใส่ตัวนี้
โอ้ บ่มีตัวอื่นเด้อเนาะ
บ่มี
คิดว่าเอาห่ำไปใส่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
โอ้
ใส่นี่ปะปะปะป่ามันก็อยู่อยู่นี่นะ
โอ้แบบง่ายๆท่านผู้ชมเนาะเห็นบ่ ผู้เฮาบ่เป็นก็ บ่เป็นสิเฮ็ดคือเพิ่นเคยเฮ็ดแล้วก็ง่ายๆนี่นี่ เฮาเบิ่งแล้วง่ายเนาะ
ง่าย
ง่ายเฮาเบิ่งแต่คันเฮาบ่เป็นนี่บ่ได้ง่ายเด้ท่านผู้ชมเอ้ยนี่ เอาไม้แบบนี้ใส่ แล้วเอาอันนี้ไปจุ่มลงน้ำหั่น เข้าบัดแล้วปลามันก็จะเข้าอยู่นี้ นี่ตอนนี้กำลังแบกลงแล้ว ทางอ้ายใหญ่เพิ่นแบกลงแบกลงน้ำเซพี่น้อง ไปเบิ่งเนาะกัน อ่าวิธีการกับดักปลา เพิ่นจะใส่หยังแหน่ในหั่นให้ปลามันเข้าท่านผู้ชม ไปเบิ่ง อ่าเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเซละนองแล้วท่านผู้ชม นี่คือคลิปก่อนๆก็บ่าวแก้วลงมาหาปลาอยู่นี่แหละมาไล่มองเอาปลาท่านผู้ชม แต่คลิปนี้แม่นไปเบิ่งอ้ายเพิ่นใส่ อ่าเนี่ยกับดักปลาเนาะสุดก่อน สบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ บ่าวแก้วพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง ในการอ่าวิธีกับดักปลาท่านผู้ชมเนาะ สุดอ่าคลิปก่อนๆก็มีแหละเห็นทางอ้ายบุญเฮืองเพิ่น สานแนวกับดักปลาท่านผู้ชมแต่มื้อนี้จะพาไปเบิ่งเนาะ มื้อนี้เพิ่นไปกับดักปลาอยู่เซละนอง เฮาไปเบิ่งว่าวิธีใส่แนวใดเนาะเฮาจะใส่หยังแหน่ให้ปลามันเข้าไปเบิ่งนำกันเลยไป นี่ตอนนี้กำลังแบกลงแล้ว ทางอ้ายใหญ่เพิ่นแบกลงแบกลงน้ำเซพี่น้อง ไปเบิ่งเนาะกัน อ่าวิธีการกับดักปลา เพิ่นจะใส่หยังแหน่ในหั่นให้ปลามันเข้าท่านผู้ชม ไปเบิ่งนำกันเนาะไปติดตามนำกันเราจะไปถามเพิ่นจักหน่อยว่า เราใช้วิธีใด ให้ปลามันเข้าเนาะ อ่าเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเซละนองแล้วท่านผู้ชม นี่คือคลิปก่อนๆก็บ่าวแก้วลงมาหาปลาอยู่นี่แหละมาไล่มองเอาปลาท่านผู้ชม แต่คลิปนี้แม่นไปเบิ่งอ้ายเพิ่นใส่ อ่าเนี่ยกับดักปลาเนาะสุดก่อนก็บ่าวแก้วได้ถ่ายแหละ สุดก่อนก็วิธีในการสานท่านผู้ชมเนาะวิธีในการสานกับดักปลา ก็เห็นเพิ่นสานแต่แต่ทำอิฐจนสำเร็จเนาะ สองชั่วโมงแล้วหน่วยหนึ่งเพิ่นว่าคันจักตกแล้วเนาะแนวนี้นี่แม่งอันนี้นี่แหละ แต่มื้อนี้ จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งในการ วิธีกับดักเพิ่นว่ากับดักปลาให้ปลามันเข้า เราไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นจะใส่หยังแหน่ให้ปลามันเข้าอยู่ในหั่น เราไปจุ่มเอาแต่แมงอันนี้บ่ จังได๋ไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาฮอดท่าน้ำแล้ว เราจะไปใส่พุ่นและอยู่ลุ่มพุ่นแล้วไกลเติบแต่นี้ บ่เป็นหยังเนาะเราสิย่างไปเพราะน้ำมันตื้นบ่ได้เลิกท่านผู้ชมนี่ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนี่หม้อนี่ใส่ผ้าแยงทางใน คันบ่ใส่ก็ย้านปลามันออกเนาะ เรียบร้อยท่านผู้ชม
ใช่นะเด็กนังเงินวังเด็ดเลย
จ้า นี่ไปแล้วท่านผู้ชม ไปแล้วไปแล้วไปบ่แก้วเดินลังท่านผู้ชม ไปเบิ่งวิธีในการ กับดักปลาท่านผู้ชม นี่เซละน้องท่านผู้ชมเอ้ย สุดยอดเลย เป็นเซที่อุดมสมบูรณ์เนาะปลาก็ยังมีหลายอยู่ มีควายอยู่หาดทราย มีควายดำมีควายดอน ลมแห้งอีหลีท่านผู้ชม โอ้ยลมแห้งอีหลีเด้อ นี่ฮอดจุดแล้วท่านผู้ชม จุดเพิ่นใส่แล้วนี่ เพิ่นสิกับดักปลาอยู่นี่แหละ เห็นมีหลายปลาอยู่นี่นี่เลยกับดักปลาอยู่นี่นี่ คือสิถึกหลายดอก
มันคือที่ไหนนั่นใช่ไหม
นี่เห็นบ่แนวกับดักปลาท่านผู้ชม ตัวเพิ่นซ่านในคลิปก่อนๆนั่นแหละนี่กำลังเอามามากับดัก
อยู่ จุดง่าย นอนกระดอน กูใหญ่เสียคนนั้น มาขึ้นอะไรติดเลย
กี่มีเพศเสียง
นี่
ปลาให้ปึดนะใจเสีย
หยุดขึ้นอ่ะ ทำกันเลย กำกระบึดกำ
กี่มี มีเพศมี
เอาบึดหน่อย
ไม่นี่ไอ้เนี่ยปึดนะ ปึดนะไม่เนี่ย
อ่ะแล้วมันทำมันห่างห่างมัน
เพิ่นจะวางอยู่นี่ท่านผู้ชมเนาะเห็นมันนี่
แต่ยังรำหน่อยรำ
บ่นี่เลยปลามีลายเพิ่นว่า ถึกแน่นอนคันใส่อยู่นี่นี่ เพราะว่าเราจะใส่ในติดอันนั้น อ่าเงาของ
มันห่างมันห่างเด้
โกโกไม้กระสะท่านผู้ชมนี่เนาะ โกไม้กระสะนี่อยู่ลุ่มมันเลิกได้พี่น้องเอ้ยอยู่นี่ได้ แต่ทางนี้มันตื้นเนาะท่านผู้ชม เพิ่นจะเอานี่ไปวางใส่นี่ ไปเบิ่งเนาะวิธีแบบใดเพิ่นเฮ็ดจักหน่อยท่านผู้ชม เพื่อสิได้ปลา
ได้แกมันเอาตับเลย
เฮ็ดแบบง่ายๆท่านผู้ชม บ่ต้องเมื่อยบ่ต้องใช้อ่าเงินไปซื้อมองซื้อแหเนาะ เฮ็ดอันนี้นี่ใช้ด้วยแรง ตัดลงมาแล้วก็มาสานๆแล้วก็ เอามากับดักแบบนี้นี่ก็ได้กินปลาแล้ว ถ้าถูกวิธีมันเนาะ เพิ่นนี่ก็เก่งเติบได้ทุกๆปีเพิ่นเฮ็ดนี่ ก็ได้กินญ้อนนั่นแหละบางบางเผลอๆบางครั้งก็ได้ขายนั่นแหละ ได้ขายออกตลาดนั่นแหละพอได้ซื้อเกลือแป้งนัวแก้ไขชีวิตครอบครัวท่านผู้ชม เพิ่นยังหาไม้หาหยังมาใส่เนาะท่านผู้ชม
ตารับตารับเอ้ยล่ะ
โอ้ตุกุ้งตุกุ้งท่านผู้ชมตุกุ้ง นี่นี่นี่ได้แล้วเอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วนี่เห็นบ่กุ้ง โอ้ได้กุ้งเว้ย
ว่าจุเออตำลีตำลีง่ายต้นบุญมาง่าย หรือว่ายังประมาณ โอ้ยแผนที่นะแต้มเด้เนาะโอ้ยนั่นนะตะ ง่ายคือจุงง่ายไม่เก่า ง่าย หมูทง เราเขาจะน้อยใหญ่ไงเวลเห็นนะ ง่ายแล้ว
โอ้ต้องใส่อันนี้เนาะ คันบ่ใส่นี่บ่ถึกเด้เนาะ
เออบ่ทึกแล้วเอ้ยต้องใช้นี้ไม่ตัวนี้
โอ้นี่วิธีใส่ท่านผู้ชมเนาะ ต้องเอาไม้อันนี้ใส่ท่านผู้ชมเนาะข้อยคิดว่าเอาแต่นี่ใส่ปะบ่แม่นเนาะ
ใช้นี้นะ บ่แม่นในนี้แหละ
เออเอาไม้นี่ใส่ ปลามันจังบ่จื้อเนาะ
ใช่แบบอยู่ อยู่
ถ้าเอาอันนี้ใส่ปลามันบ่จื้อบัดนี้
เออ
เออฉลาดเด้อคู่คิดเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเอ้ยเห็นบ่ เพิ่นยั่วให้ปลาเข้านี่เอาอันนี้ไปใส่นี่ คันเราบ่ใส่นี่มันก็บ่ได้ท่านผู้ชมมันบ่เข้าอีกได้นี่นะ นี่คือวิธีในการใช้ท่านผู้ชม ในการกับดักปลาเนาะ ต้องใส่อันนี้นี่ มีแต่ละเทื่อใส่แต่นี่นี่บ่แต่ละเทื่อ
แม่นละ ใช่ตัวนี้
โอ้ บ่มีตัวอื่นเด้เนาะ
หรือบ่มี
คิดว่าเอาห้ำไปใส่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
โอ้
ใช่นี่ปะตะตะป่ามันก็อยู่อยู่นี่นะ
โอ้แบบง่ายๆท่านผู้ชมเนาะเห็นบ่ ผู้เราบ่เป็นก็ บ่เป็นสิเฮ็ดคือเพิ่นเคยเฮ็ดแล้วก็ง่ายๆนี่นี่ เราเบิ่งแล้วง่ายเนาะ
ง่าย
ง่ายเราเบิ่งแต่คันเราบ่เป็นนี่บ่ได้ง่ายเดะท่านผู้ชมเอ้ยนี่ เอาไม้แบบนี้ใส่ แล้วเอาอันนี้ไปจุ่มลงน้ำหั้นเข้าบัดแล้วปลามันก็จะเข้าอยู่นี้ท่านผู้ชม
อันนี้ว้า
อืม
นั่นนะเราตัดเดี๋ยวน้องตุ้นลือด้วย
นาเราเลยเฮ้ยเนาะตัดนูนาเด้อจะเลยเฮ้ยนะยอมเลย
เออมันตัดนี่เคยเลยตีมันตัด กูจุนจุนได้ ดอกหมกกับจุนด้วยคือเสีย
ถ้าผู้ใดมีน้ำเสียใหญ่ๆเนาะก็เฮ็ดแบบนี้ได้เอาแบบอย่างนี่
อืม
ปลาต้องถึกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โลดบ่ต้องย้านว่าปลาบ่ถึกท่านผู้ชม
ได้
ปลามันเข้าโลดนี่ขนาดเฮามาเฮ็ดแบบนี้นี่
แต่เฮ็ดแบบนี้อันปลาถ้าบ่บนเชียได้มีปลาลายหั่น
มันอาจจะได้หลายท่านผู้ชม
เออจะได้ลาย
คันบ่มีปลามันก็บ่ได้คือกันหั้นแหล้ว
เชียนี่ บ่มีปลาน่ะเชียตัวนี้อันปลาบ่ลาย
นี่เพิ่นจะใส่แบบนี้ท่านผู้ชมบัดนี้ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดแบบอย่างก็ เอาไปใส่โลดนี่ มาสานแบบนี้แล้วก็ใส่ ได้แน่นอนเรื่องปลาหั่นบ่ต้องใส่งบประมาณอีกบ่มีห้ำบ่มีหยัง มีแต่เอาไม้นี่แหละค้อนไม้นี่ไปใส่ แล้วก็จุ่มลงน้ำแล้วง่ายๆ ก็ได้กินปลาท่านผู้ชมเนาะแบบ ปฐมประทานนะเพิ่นเฮ็ด วิธีของชนเผ่าเฮานี่แหละเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะ ส่วนหลายนี่บางชนเผ่านี่บ่เคยมีเด้แบบนี้เด้ เนาะเขตลุ่มนี่บ่ได้มีท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยก็นอกก็วิวิตะ
อืม น้อยนักสิเฮ็ดแบบนี้ท่านผู้ชม แต่อันนี้เป็นคือเขาคิดประดิษฐ์สร้างของเพิ่นเองแล้วนี่ เพิ่นเฮ็ดมาก็ประมาณอ่าตกอยู่ในห้าปีแหละเพิ่นเฮ็ดอันนี้นี่ ก็ได้กินย้อนนั่นแหละ ได้ผลแท้และเฮ็ดแนวนี้นี่ บ่ต้องย้านว่าบ่ได้ผล
เอ๊ะหมดไปเลย เนี่ยหมดดอกมาวิเสียตั้งจุน นะปลาตองอันแต่ใหม่ๆเนี่ยหันหมดเลย
เออ
นักนั่นอัดเสียนี่
ปลาตองก็เข้าท่านผู้ชม
ปลาตองปลานิ่นก็เข้าหมดนะ นี่ปลานะ เสียนี่มารอดเลยจุนเสียนี่เลย เต็มไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ในจุนนายตกดึบเด็ด ในจุนเด็กเราจุนอีกเนาะตัวเชีย เลยเสียจุนอันหมอ
คันตุอยู่
จุนเสีย
คันตุอยู่รับประกันหั่นน่ะ
เออ ตัวหนามันน่ะตัวเราตัวเห็นว่ามันเสียหมดอ่ะเท่านั้น เนี่ยเลยเสีย ก็เสียจุนเสียจุบวยจุนไม่เท่นี่มาจูรมักเลยอัดกระยำนะ
ปลาลาดถึกหลายเพิ่นว่าปลาลาดมักถึกแบบนี้นี่
เท่นะ
ปลาลาดปลากดนี่โอ้ยมักเข้าแท้ๆได้แบบนี้เด้อท่านผู้ชมเอ้ยนี่
เออ
บ่ปลาลาดปลากดนี่โอ้ มันคิดว่าเป็นเฮือนมันได้นี่เด้
ก็อัด
เอาไม้ไปใส่นี่มันเข้าง่ายคือหยังนี่ นี่เต็มแล้วท่านผู้ชมต้องใส่เต็มแบบนี้ คันบ่เต็มมันบ่ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ <coughs> ต้องใส่เต็มแบบนี้แล้วก็เอาไม้ขัดนั่นแหละ คันบ่ขัดนี่ไม้ตัวเราใส่นี่มันสิออกหมดท่านผู้ชมเนาะ เราต้องขัดแบบนั้นเลย ไม้ตัวเราใส่มันจังบ่ออก
อันนี้เนี่ย
อืม
นั่นคืออะไรตะเดือดนี่ไทยกับประเดี๋ยว
นี่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
นะ
เอาไปจุ่มแล้วท่านผู้ชมเอ้ยไปจุ่มแล้วอันบ่ นี่
นะ อยู่นะอ๋อ
นี่ง่ายๆเห็นบ่นี่ เอาปลาแบบง่ายๆเลยท่านผู้ชม จะกระโดดเลย นี่เห็นบ่จุดนี้แหละเพิ่นใส่วิญญาณนี่ ง่ายๆท่านผู้ชมเห็นบ่ ท่านผู้ชมมันจะต้องเอาหินไปเต็งเนาะ <coughs> เพราะว่าคันเราบ่เต็งแล้วยามมันจะพูขึ้นจำเป็นเอาหินเต็ง เทิงๆท่านผู้ชมเนาะหน่วยหนึ่งบ่หลายดอก อันนี้เป็นขั้นตอนตอนท้ายๆเลยท่านผู้ชมนี่ อ่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็แม่นนี่เนาะ หลังจากนี้แล้วก็เอาไม้มาปกเทิงอีก คันเราบ่ใส่ไม้เทิงมันเราจะบ่จื้อท่านผู้ชมเนาะว่ามันอยู่บ่อนใดเพราะน้ำนี่ก็ แนมบ่เห็นเนาะน้ำมันเลิกเพียงเอิกแล้วน้ำ นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยท่านผู้ชม แล้วแล้วบ่นี่
แล้วแล้ว
โอ้ง่ายๆเนาะเห็นบ่ท่านผู้ชมแล้วแล้วนี่ เพิ่นกับดักปลาแบบง่ายๆเลยนี่ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดก็ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็เอาไปทดลองเนาะผู้ใดมีน้ำเซน้ำใหญ่ๆหั่น ทดลองโลดว่ามันสิได้ผลแท้บ่ท่านผู้ชมเนาะแต่ เป่าแก้วว่าต้องได้ผลแน่นอนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เคยใช้มาตลอด อ่าเพิ่นก็ได้กินเนาะได้กินปลาทุกๆปีนั่นแหละก็บ่พลาด บ่ได้หลายก็ได้น้อยท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าการเอาเฮ็ดมันต้องได้ บ่มีดอกคำว่าบ่ได้อะนะ แต่สิได้หลายได้น้อยหันก็บ่ฮู้เนาะท่านผู้ชม นี่แล้วแล้วเห็นบ่สำเร็จภารกิจแล้วท่านผู้ชม ง่ายๆนี่เห็นบ่ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้กินปลาท่านผู้ชม เอาล่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ ก็จบส่ำนี้เนาะเพราะว่ากับดักปลาก็ แล้วบ่แล้วท่านผู้ชมเนาะก็คือที่เห็นนั่นแหละแบบง่ายๆเลยเพิ่นเฮ็ดนี่ เห็นบ่นี่แล้วแล้วได้นี่ท่านผู้ชมเอ้ยนี่ แบบง่ายๆเนาะผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดก็ เอาไปเฮ็ดแบบแบบเพิ่นก็ได้เนาะทดลองเบิ่งว่าสิได้ผลหรือบ่ได้ ผู้ใดมีเสียใหญ่ๆหั่นนำใหญ่ๆก็เฮ็ดได้ท่านผู้ชมเนาะอาจจะได้แท้แน่นอนแต่ว่า สิได้หลายได้น้อยบ่ฮู้เนาะแต่ว่าต้องมีการทดลองท่านผู้ชม และก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้าเบิ่งแต่ต้นจนจบ อ่าผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งท่านผู้ชมเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ และก็คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน วิถีชนเผ่าลาวใต้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปท่านผู้ชม บ๊ายบาย